ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมครับโฟมพวกนี้เนี่ยถูกทิ้งอยู่ในถังขยะ แล้วก็เป็นปัญหาในการกำจัด อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เห็นโฟมพวกนี้ถูกทิ้งเรี่ยราดตามถังขยะ จึงเก็บมาทำการทดลองผลิตเป็นของใช้ได้ จะเป็นอะไรไปชมกันครับ
ก็อย่างที่เห็นนี่ไงครับท่านผู้ชม การใช้โฟมของคนเราในปัจจุบันที่แทบจะเคียงคู่กับชีวิตประจำวันของเราทั้งวันทั้งคืน แล้วอย่างนี้ขยะประเภทโฟมจะไม่ล้นเมืองได้อย่างไรล่ะครับ หลายฝ่ายจึงต้องหาวิธีการกำจัด ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายทางนะครับ แต่ <laughs> วันนี้ผมจะพาไปพบอีกวิธีหนึ่งของการกำจัดโฟม ที่เป็นรูปแบบง่ายๆ สามารถทำกันเองได้อย่างไม่ยุ่งยากเลยล่ะครับ
ผมตั้งชื่อมันว่า อิฐอิฐโฟมซีเมนต์สาเหตุที่เรียกว่าอิฐโฟมก็เพราะว่า เราเอาเศษโฟมมามาเป็นส่วนประกอบ ถ้าเราเอามา เอามาเสริมเป็นวัสดุก่อสร้างมันน่าจะดี ก็เลยเอามา ผสมเข้ากับ ปูนซีเมนต์แล้วก็ หินหินฝุ่นที่เขาทำอิฐบล็อก ก็เลยกลายมาเป็นเป็นอิฐลักษณะอย่างนี้
ก็อย่างที่อาจารย์บอกล่ะครับนำขยะโฟมที่เขาทิ้งกันภายในมหาวิทยาลัย มาบดทำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วจึงเข้าเครื่องบดย่อยอีกครั้งหนึ่ง จนโฟมเหลือประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว เท่านี้เราก็สามารถนำมาผสมกับปูนและหินฝุ่นได้ แต่กว่าจะได้ออกมาเป็นส่วนผสมของโฟมหกส่วน ผสมกับปูน หินฝุ่น น้ำอย่างละหนึ่งส่วนอย่างนี้ทางทีมอาจารย์ก็ต้องมีการทดลองลองผิดลองถูกมาแล้วหลายครั้ง เพื่อสามารถนำไปใช้งานก่อสร้างได้จริงๆยังไงล่ะครับ
สำหรับก่อสร้างเขาเรียกว่าสร้างแผงไม่ที่ไม่รับน้ำหนักนะฮะถ้าเทียบตามมาตรฐานมอกก็เป็นอิฐประเภทนั้นคืออิฐที่ไม่ที่ที่ก่อเป็นแผงไม่รับน้ำหนัก เราก็เอามาก่อได้แล้วเราก็ฉาบปูนซึ่งพอฉาบปูนเสร็จแล้วมันก็แข็งแรง เป็นฝาผนังเป็นอะไรได้ ข้อดีของมันก็คือน้ำหนักมันเบานะครับ จะเบากว่าอิฐธรรมดาถ้าอิฐอิฐแบบที่เป็นอิฐบล็อกที่เขา ผลิตขายเนี่ย มันจะเบากว่ากันเกินกว่าครึ่งหนึ่ง
นอกจากข้อดีของอิฐโฟมซีเมนต์พวกนี้นะครับ จะมีน้ำหนักเบากว่าอิฐบล็อกทั่วไปแล้ว ขนาดก็ใหญ่กว่าด้วย คืออิฐโฟมซีเมนต์สามก้อน จะเท่ากับอิฐบล็อกทั่วไปห้าก้อน ซึ่งทำให้พื้นที่ในการก่อสร้างจะได้มากกว่า ช่วยลดเม็ดเงินในการก่อสร้างลง แถมยังช่วยลดปริมาณขยะโฟมได้อีกด้วยล่ะครับ แต่ก็อย่างว่าล่ะครับคุณผู้ชม มีดีก็ต้องมีเสีย ทีมอาจารย์จึงยังคงต้องเก็บข้อมูลเพื่อวิจัยต่อไปว่า อิฐโฟมซีเมนต์พวกนี้จะทนความร้อนได้สักเท่าไหร่ เพราะเมื่อเจอกับความร้อน โฟมมันจะละลายได้ หรือทำเป็นฉนวนความร้อนได้หรือไม่ รวมไปถึงการทดสอบเรื่องการดูดซับเสียง หรือการสะท้อนของเสียง ซึ่งก็จะเป็นโครงการต่อไปในอนาคต เพื่อให้การแปรรูปขยะพวกโฟม สมบูรณ์แบบที่สุดยังไงล่ะครับ คุณผู้ชม
การใช้โฟมประกอบเป็นอิฐบล็อก ยังจะต้องมีข้อที่จะต้องปรับปรุงกันต่อไป คือการเรื่องของการทนความร้อน ซึ่งเป็นโครงการวิจัยในขั้นต่อไป ที่จะต้องพยายามผลักดันให้เกิดการพัฒนาคุณภาพ ให้เป็นทางเลือกในงานก่อสร้าง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน